เรื่องหมาจิ้งจอกกับแพะ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งตกลงไปในบ่อน้ำ ซึ่งถึงแม้จะไม่ลึกมาก แต่มันก็พบว่าตัวเองคงปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ หลังจากนี้มันอยู่ในบ่อเป็นเวลานาน ก็มีแพะกระหายน้ำตัวหนึ่งเดินผ่านมา เจ้าแพะคิดว่าหมาจิ้งจอกจะลงไปดื่มน้ำเบื้องล่าง มันจึงถามหมาจิ้งจอกว่า น้ำนั้นรสชาติดีไหม ดีที่สุดในประเทศนี้เลยล่ะ หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กล่าว ลองกระโดดลงมาดูสิ มีน้ำมากพอสำหรับเราทั้งคู่เลย เจ้าแพะซึ่งกระหายน้ำมาก กระโจนลงไปทันทีและเริ่มดื่มน้ำ ทันใดนั้นหมาจิ้งจอกก็รีบกระโดดขึ้นบนหลังแพะ เหยียบปลายเขาของเจ้าแพะ แล้วถีบตัวขึ้นจากบ่อน้ำอย่างว่องไว เมื่อเจ้าแพะโง่เห็นว่ามันตกอยู่ในสภาวะการณ์อันเลวร้าย มันก็อ้อนวอนให้หมาจิ้งจอกช่วยดึงมันขึ้นไปด้วย ทว่าหมาจิ้งจอกพร้อมมุ่งสู่ป่าแล้ว ถ้าเจ้ามีไหวพริบมากพอกับเคราของเจ้าละก็นะ เพื่อนยาก มันวิ่งพลางกล่าวพลาง เจ้าคงจะมองหาทางกลับขึ้นมาอย่างรอบคอบกว่านี้ก่อนจะกระโดดลงไปแล้วล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดูให้ดีก่อนที่จะกระโดด